ครับ สวัสดีครับ ผมโอมนะครับ จากบริษัท APL Asia จำกัดนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเป็นประแจ torque นะครับ ครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นประแจ torque แบบ metric นะครับ จากแบรนด์ CPS จากอเมริกานะครับ ทีนี้เราจะมาสาธิตการปรับค่าสเกลนิวตันเมตรในการตั้งค่าแรงบิดนะครับ ในภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วยคู่มือนะครับ ก็จะมี สอนการตั้งค่าและอธิบายค่าต่างๆไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายโดยละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับผม เบื้องต้นเนี่ยก็จะมีค่านิวตันเมตรเนี่ยต่ำสุดที่ สิบ นะครับผม สูงสุด อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นิวตันเมตรนะครับ แล้วทีนี้เราจะมาดูที่ด้ามกันนะครับ ด้ามก็จะประกอบไปด้วยตัวปรับสเกลสเกลนะครับผมที่ใช้ตั้งค่า แล้วตัวนี้จะเป็นตัวล็อกด้ามขันนะครับ หรือล็อกสเกลนั่นเองที่เราตั้งค่านะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำการปลดคลายล็อกตรงนี้ก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูสเกล ตามคู่มือเนี่ยเขาจะแจ้งไว้ว่านะครับสิบนิวตันเมตรเนี่ย เราต้องปรับสเกลไปที่ ขีดสิบนะครับ ขีดที่เราจะต้องใช้เนี่ยคือขีดตรงด้านล่างนี้ครับที่เราได้ที่เราจะต้องปรับเข้าไปนะครับ ตรงนี้จะเป็นการแจ้งตัวค่าตัวเลขเฉยๆนะครับ ให้เราสังเกตให้ดีนะครับ ซึ่งเวลาเราปรับจริงๆแล้วเนี่ยตัวสเกลที่เขาแจ้งไว้ตรงทางด้านนี้เนี่ยมันจะตรงกับขีดตรงด้านล่างตรงนี้พอดีนะครับ ทุกครั้งในการปรับ จะต้องตรงกันนะครับ ก็จะมี สิบ นิวตันเมตรที่เราดูในคู่มือนะครับ สิบ นิวตันเมตรจะตรงกับค่าเลข สิบ ตรงด้ามขันนี้นะครับ กับตัวนี้ สิบแปด จะตรงกับหมายเลข สิบแปด นะครับ ตัวนี้ สี่สิบสอง จะตรงกับหมายเลข สี่สิบสอง นะครับ และที่ ห้าสิบห้า หกสิบห้า เจ็ดสิบห้า เนี่ยจะตรงกับเลขศูนย์นะครับ แต่ทีนี้เราจะมาตั้งค่า สมมุติว่าค่าขันเนี่ยอยู่ที่เอ่อ สิบสี่ นะครับผม การเซตค่าก็คือให้เราเซตค่าไปที่ สิบ ก่อนนะครับ เบื้องต้นทำยังไงก็คือคลายล็อกตรงนี้ก่อนนะครับ เออ ทีนี้เราก็มาทำการหมุน เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ค่าศูนย์นะครับ ให้เราหมุนไปทางเลขสิบ สิบทีนี้ก็คือเราต้องดูเลขสิบตรงด้ามอยู่ตรงนี้นะครับ ค่าแรกอยู่ที่นี้ใช่ไหมครับ เราก็ทำการหมุนไปปึ๊บ มาถึงเส้นเห็นไหมครับ สังเกตตรงนี้เลขสิบกับเส้นตรงนี้จะพอดีกันนะครับ อันนี้คือสิบนิวตันเมตร แต่ถ้าเราอยากให้มันเป็นสิบสี่ทำยังไง เราหมุนเข้าไปอีกครับ แต่ทำให้เอ่อแต่ให้เราดูที่ขีดตรงนี้นะครับ นับไปอีกสี่ขีด ดูตัวอย่างนะครับ ก็จะเป็นหนึ่ง สิบเอ็ดนะครับ สิบสองนิวตันเมตร สิบสามนิวตันเมตร สิบสี่นิวตันเมตรครับผม หลังจากเราเซตค่าตัวนี้เรียบร้อยแล้วให้เราทำการล็อก ตัวด้ามขันนะครับ เราล็อกแน่นนั้นเนี่ย มันจะไม่สามารถเขยื้อนไปไหนได้นะครับ ก็คือค่าจะอยู่ตามที่เราล็อกเลย ตอนนี้เรามาดู เรื่องของของเอ่อตัวหัวด้ามนี้นะครับ หัวด้ามนี้เขาจะมีเอ่อ mark ชัดเจนนะครับ ว่าการใส่หัว ตัวประแจปักตายเนี่ย ให้อยู่ในลักษณะไหนนะครับ จะต้องอยู่ในลักษณะนี้เสมอนะครับผม ไม่สามารถใส่อย่างนี้ได้นะครับใส่ได้เลยครับแต่มันเป็นการใช้ที่ไม่ถูกวิธีนะครับจะต้องใส่ให้ถูกหรือสังเกตได้ง่ายๆคือ หลังจากใส่เนี่ยตัวโลโก้นี้กับตัวเอ่อตัวบอกมิลเนี่ยครับจะต้องตรงกันจะต้องหงายขึ้นเสมอ และลักษณะการขันเนี่ยทิศทางในการขันนะครับต้องไปตามแนวลูกศรเท่านั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นขันลงหรือขันขึ้นต้องตามแนวลูกศรแต่ทีนี้เราจะทำยังไงสมมุติว่า เราใส่ไปด้านนี้เราต้องการขันไปด้านนี้นะครับคือการที่เรากดด้ามขึ้นนะครับ ไปทางนี้แต่เราต้องการขันอีกฝั่งทำยังไงให้เราทำการกลับด้านนะครับแล้วเราก็ทำการขัน นะครับอย่าไปงัดขึ้นงัดสวนทางลูกศรนะครับ มันจะไม่ได้ค่าตามที่เขาตั้งไว้นะครับเขาคือเขาตั้งค่าไว้สำหรับการ ขันไปในทิศทางนี้เท่านั้นนะครับ และ ในการขันนะครับ ทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับเวลาการขันค่า torque ตัวเนี้ย เวลาการขันได้ค่า torque เนี่ยเขาจะมีเสียงร้องแก๊กคือการแจ้งว่าค่านิวตันเมตรนั้นได้ถึงแล้วนะครับให้เราทำการขันดังแก๊กเสร็จให้เราผ่อนแรงลงนะครับนั่นคือได้ตามค่าที่เราตั้งไว้แล้วนะครับอย่าไปขันฝืนหลังจากแก๊กแล้วนะครับมันทำให้เอ่อ ค่าตัวเนี้ยมันอาจจะเพี้ยนได้นะครับสปงสปริงอาจจะเอ่อ เกิดล้าเกิดอะไรอย่างเงี้ยครับในการที่เราไปฝืนขันมากกว่า ค่านิวตันที่เราตั้งไว้นะครับ สำหรับท่านใดที่ จะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็สามารถติดต่อได้มาทางเพจนะครับผมในทาง ไลน์ แอดหรือหน้าเพจ Facebook ต่างๆนะครับขอบคุณครับ